เอา ยามนั้นคือจ่มดี คือจ่ม ยามซื้อคือจ่มดีแท้ แม่นล่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว ให้ลาวไปโลด เขามาปูสาดให้ข่อยใหม่ไป เออ ปู โอ้ แม่นั่นขายผักตินั่นน่ะ ขายผักบ่ คือจั่งใส่คักใส่แน่แท้ เอ๊ะ ฮะ เออ เอาไปใส่กับมันเอาไปโลดเถาะ ผู้หยิบแม่นกัน ให้หยิบละ มีไหม บ่แม่นบ่เจ้า
ได้โต๊ด 10 บาท บ่มีเงินปู
เอาดีแล้ว
ได้โต๊ด 10 บาท ได้โต๊ด 10 บาท ให้แม่ตวงให้ อันนี้ อันนี้ให้แม่ตวงให้ คนละ 20 บาท
เนี่ย โอ้ย เอาให้ลาวจักบาทบ่ล่ะ ข้อยก็ยังบอก มันออกสูงมาสองงวดแล้ว ผู้หมานก็กินนำผู้ได้ ให้นำผู้ตายล่ะเฮา แม่อ่อนหมานก็แม่อ่อนละจ่าย ให้ซ่ายืมอยู่ 30,000 เนี่ยล่ะ
ให้อะไรใจท่วง
ไถ่มาหยัง มันสิจำอยู่คือเก่าหั่นตัวเนาะ ไปไถ่มาหยัง
ทอดบังสุกุลหาแม่ค่ะ
โอ้ย เอาหยาดน้ำ เอาน้ำมาหยาด เอาน้ำมาหยาด หลาก่อนค่ำ กินนำผู้ได้ ให้นำผู้ตายตัว
ท่านเจ้าคุณ หนูว่าสิขอไปปลูกเครื่องขายหม่องเก่า หม่องเก่าหม่องหน้าวัดเลยค่ะ
หม่องใด
หม่องหัวมุมสามแยกนะคะ ข้างหน้านะคะ
ข้างหน้าตรง แต่มันบ่เป็นหยังก็เฮ็ดกาแฟละ มันบ่เดือดร้อนผู้ใด
เพราะว่าหนูขายแต่กาแฟ
เออ
จ้ะ ค่ะ ถ้ามันก็สิขายปิ้งไก่นำจักหน่อย
ยามมื้อแลง ขายยามมื้อแลง จั่งบ่มีคน มันจั่งบ่ ร้านค้ามันบ่มียามมื้อแลง
พอได้ตื่มกันนะคะ
เออ เออ
ขายแต่กาแฟลางเทื่อก็ได้แต่ค่ากับข้าว
เอากรวดน้ำเด้อ อิจฉิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง บอกไอ้โรถแล้วเห็นมึง
จ้า
ขายยามมื้อแลงล่ะ ตลาดยามมื้อแลง ยามเว็นบ่ค่อยมีคนดอก
ยามคนบ่มีค่ะ
เออ ยามมื้อแลงเขาบ่มีหม่องไปซื้อกิน ซื้ออยาก ที่หยังก็ได้ขายดอก คนมันค้านซุมื้อนี้ แม่หวานเอาจนเงินบ่ทัน แต่ละมื้อ เฮ็ดข้าวผัดมาซิมให้เด้อ ข้อยคืออยากกินข้าวผัดทะเลว่ะ เออ ผัดมาให้กินแน่ นั่นแล้ว สองเที่ยแล้ว สิตีจังได้ดูแท้ อ้าว เชิญตั้งใจกรวดน้ำรับพร กินนำบ่ได้ ให้นำผู้ตาย แม่อ่อนลาวแจกให้ลาวได้ งวดหน้าให้ลาวได้อีก เออ ให้ลาวหมานๆ แม่เลิศกับหมาน ผู้ใดกับหมาน เช้าวันที่อังคารที่ 18 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำ เดือน 7 ใกล้บุญบั้งไฟพนมไพร มื้อเพ็ง วัดกลางอุดมเวท ไปเมืองบั้งไฟประมาณ 1,000 กว่าบั้ง มีบั้งไฟล้านประมาณ 100 กว่าบั้ง จูดจนตาลาย ไปก็ระมัดระวังนำ อย่าไปอยู่ใกล้ อยู่ไกลๆ เด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มะทายะ Yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
เฟียอย่าลืมไปหดอ้อยเด้อ ซ้ำคือพ่อ
Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขออาหารอันเป็นมงคลนี้ จงเจริญแก่ญาติแก่โยม บริโภคอาหารหวานข้าวอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงเด้อ พ่อใหญ่กะตาอยากได้หาเอานำแม่ใหญ่อ่อนเด้อ